ต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ วงการออกแบบรถยนต์กำลังแข่งขันด้านรูปทรงแอโรไดนามิก และแนวคิดสปอร์ตคูเป้กำลังได้รับความนิยมมากเป็นพิเศษ อีกหนึ่งผลงานที่โดดเด่นจากยุคนี้คือ Starwind รถต้นแบบที่พัฒนาโดยสตูดิโอ Open Design ของดีไซเนอร์ชาวอิตาลีชื่อ Aldo Sessano ผู้เป็นที่รู้จักจากผลงานใน Fiat และงานดีไซน์รถอื่นๆ หลายโครงการในยุโรป Starwind มาในสไตล์คูเป้ สอง ประตูทรงลิ่ม ซึ่งได้รับอิทธิพลอย่างมากจากกระแสซูเปอร์คาร์อย่าง Lancia Stratos Zero จุดเด่นของดีไซน์มาพร้อมกับเส้นสายที่แหลมคม ทรงลิ่มลาดต่ำ เพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าแบบ pop-up ที่เป็นสัญลักษณ์ของรถส่วนใหญ่ในยุค ตัวรถต้นแบบมีการวางเครื่องยนต์ สี่ สูบ เทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แบบเดียวกับที่ใช้ใน Mitsubishi Starion ซึ่งโด่งดังในยุคนั้น จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมรถคันนี้ถึงมีตราสัญลักษณ์ของ Mitsubishi แปะเอาไว้ด้วย ตัวเลือกเครื่องยนต์นี้สะท้อนให้เห็นว่า Starwind ถูกออกแบบด้วยแนวคิดสปอร์ตคูเป้สมรรถนะสูง มากกว่าจะเป็นเพียงโมเดลตั้งโชว์เฉยๆ การออกแบบทั้งหมดถูกสร้างขึ้นเพื่อโชว์แนวทางของรถสปอร์ตอนาคต ในยุคที่ผู้ผลิตหลายรายกำลังแข่งขันกันพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องยนต์เทอร์โบ และดีไซน์ล้ำสมัย